สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรายงานข่าวสถานการณ์การสู้รบในประเทศซูดานระหว่างฝ่ายกองทัพที่นำโดยทางด้านนายพลฟัตตาอันบูฮานกับกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วหรือว่า อาร์ เอส เอฟ ซึ่งเป็นกองกำลังกึ่งทหารภายใต้การนำของนายพลโมฮัมเหม็ดอัมดานดากาโลซึ่งแย่งชิงอำนาจกันตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า ศพแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายพันนายการสู้รบเนี่ยตึงเครียดมายาวนานพอสมควรนะครับจนกระทั่งล่าสุดนั้นมีการบอกว่าจะประกาศการหยุดยิงเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยตอนนี้หลายประเทศก็ดำเนินการในการเร่งที่จะอพยพพลเรือนของตัวเองออกจากประเทศซูดานนะครับไม่ว่าทางด้านอังกฤษเองนั้นก็จะเร่งอพยพชาวอังกฤษราว สี่พัน คนที่ติดอยู่ในซูดานก่อนที่จะหมดเวลาหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงขณะที่ฝรั่งเศสก็เช่นเดียวกันต้องการที่จะอพยพพลเรือนตัวเอง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนอกจากนั้นเยอรมนีนะครับก็ได้ส่งเครื่องบินของกองทัพอากาศสี่ลำเข้าไปอพยพพลเรือนของตัวเองกว่า สี่ร้อย คนออกจากประเทศแห่งนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเวลานี้ทางด้านในส่วนของกองทัพซูดานได้มีการดำเนินการนำเอาตัวโอมาอันบาเซียซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของซูดานนั้นปัจจุบันอยู่ในเรือนจำนะครับเอาออกจากเรือนจำแล้วก็ปรากฏว่าเอานายคนนี้เนี่ยไปไว้ที่โรงพยาบาลทหารแห่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดการแหกห้องขังนะครับหรือว่าออกจากเรือนจำนั่นเองเพราะว่าเวลานี้มีรายงานข่าวว่าเจ้าหน้าที่ในเรือนจำนั้นมีไม่เพียงพอจนทำให้บรรดาผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนั้นใช้โอกาสใช้สถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้งด้านนอกนั้นเนี่ยครับได้แหกคุกออกจากเรือนจำไปเป็นจำนวนมากในขณะที่ทางด้านโอมาอันบาเซียอดีตประธานาธิบดีของซูดานหลังจากที่ถูกรัฐประหารแล้วเนี่ยครับก็ปรากฏว่าเขาตกเป็นผู้ต้องหาในเรื่องของการเป็นผู้นำที่มีการสังหารหมู่และข่มขืนในภูมิภาคดาฟูของซูดานนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ยังถูกจำคุกเอาไว้นะครับในขณะที่ทางด้านองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนนะครับว่าเวลานี้ซูดานนั้นกำลังเสี่ยงเผชิญอันตรายทางชีวภาพอย่างยิ่งเพราะว่าตอนนี้มีนักรบไม่ทราบฝ่ายได้บุกเข้าไปยึดห้องแลบแห่งชาติที่เก็บเชื้อโรคอันตรายหลังจากที่กองทัพสู้รบกันมานานราวสองสัปดาห์เรื่องนี้ถูกเปิดเผยจากทางด้านดรนีมาซาอิฟผู้แทนขององค์การอนามัยโลกนะครับซึ่งประจำอยู่ที่ซูดานเตือนว่ามีนักรบฝ่ายหนึ่งได้เข้าไปยึดครองห้องปฏิบัติการสาธารณสุขแห่งชาติหรือว่าห้องแลบในกรุงคาทูมซึ่งเก็บรวบรวมตัวอย่างของเชื้อโรคต่างๆรวมทั้งเชื้อก่อโรคโปลิโอโรคหัดจึงทำให้ขณะนี้สถานการณ์สู้รบในซูดานนั้นอันตรายอย่างมากเขาบอกนะครับว่าเวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะทำให้เรื่องของเชื้อชีวภาพนั้นเนี่ยกระจายออกไปเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เขายังบอกนะครับเขาได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าห้องแลบแห่งชาติในกรุงคาทูมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้ หกสิบหก หลังจากนั้นก็บอกว่าเขาเองนั้นเนี่ยหวั่นวิตกกังวลว่าห้องแลบแห่งนี้เนี่ยจะกลายเป็นจุดที่จะแพร่กระจายเชื้อโรคทั้งเชื้อหัดเชื้อโปลิโอและไฮวาตกโรคจะทำให้เกิดอันตรายมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังวิตกกังวลอย่างยิ่งจากทางด้านองค์การอนามัยโลกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ